ไปดูผลกระทบจากเรื่องของภัยน้ำท่วมกันบ้างดีกว่าแม้ว่าล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะออกมาแจ้งว่าตอนนี้ภาพรวมทั่วประเทศ ฝนก็จะเริ่มลดลงตอนนี้หนึ่งพื้นที่ที่ยังคงมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังก็คือในพื้นที่ภาคกลาง
ครับ
ที่เราจะพาไปดูก็คือที่จังหวัดอ่างทองเราเคยได้ยินสำนวนไทยว่าน้ำลดตอผุดแต่นี่น้ำลดบ้านทรุดครับ
เออ อ้าว
น้ำลดบ้านทรุดที่อ่างทองเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านของคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะอยู่ที่ตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ครับ โอ้โฮแต่น้ำยังขังอยู่เลย
เขามาร้องกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้เนี่ยบ้านของเธอเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ
ทรุดตัวในลักษณะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ฮะ พังแบบเกือบทรุดไป ครึ่งหลังเลยทีเดียว
45 องศาตรงนี้อะเอียงอะ
ใช่โอ้โหเอียงไปแบบนี้คือผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านของคุณจิราพรฟูแสงอายุ60ปีคือก็พาไปดูบริเวณหลังบ้านซึ่งหลังบ้านเนี่ยก็คือเป็นจุดที่ต่อเติมนะฮะเป็นที่บ้านพักอาศัยลักษณะเป็นปูนชั้นเดียวมีห้องนอนมีห้องครัวยาวสักประมาณ10เมตรฮะ ดูครับดูสภาพตอนนี้ครับ พังพินาศเละเทะไปหมดเลยฮะผมโอ้โหทรุดตัวลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยเกือบครึ่งนอกจากนั้นกำแพงปูนที่บ้านที่ต่อตัวออกไปเนี่ยออกจากตัวบ้านเนี่ยก็ทรุดเอียงแตกอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยดูสิฮะ
อืม
แตกเป็นแบบนี้ฮะแล้วในบ้านเนี่ยคุณจิรพรก็อยู่อาศัยกับแม่สามีซึ่งอายุ90ปีแล้วฮะก็เลยต้องหอบคุณแม่นี่นะฮะคุณแม่สามีเนี่ยขึ้นมาหนีนอนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านซึ่งเนี่ยคุณยายเนี่ยฮะอายุ90ปีแล้วที่เราเห็นอยู่ในภาพเนี่ย
ครับ อืม อื
ช่วยเหลือตัวเองก็แทบจะไม่ได้คุณจิรพรเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับว่าบ้านของตัวเองเนี่ยถูกน้ำท่วมขังมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วช่วงนี้ระดับน้ำก็เริ่มลดลงอย่างรวดเร็วแต่ว่าบริเวณหลังบ้านที่ผุพังอยู่แบบนี้มันลดลงช้าเพราะว่าด้านหลังบ้านเนี่ยมีบ่อน้ำอยู่แล้วช่วงเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ทุกคนกำลังนอนพักผ่อนอยู่เนี่ยฮะอยู่ๆได้ยินเสียงดังสนั่นตู้มออกมาก็เลยรีบออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่บ้าน
ม ครับ
บ้านที่อยู่ด้านหลังที่ต่อเติมฮะมันทรุดตัวพังลงไปแบบนี้ฮะ
อื้อฮือ
ตอนนี้พยายามที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่ณถึงเวลานี้ฮะก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลด้วย
อืม
โอ้โหเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณจิรพรกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเดือดร้อนขนาดไหนนะครับ
ไหนยันไหนเขามากันน่ะ
ค่ะ
เขามาดูกันมันดังมาก
มันเป็นเสียงดังยังไงพี่
ก็เหมือนทางโน้นล้มแล้วมันก็ดึงดึงมันก็หลุดมันก็ยิ่งดังไง
ค่ะ อืม
คนเขาวิ่งมาดูกัน ตอนแรกนึกว่าเด็กๆกินเหล้าแล้วตีกัน
ค่ะ
เอ้าไม่ใช่นี่นะ วิ่งเข้ามาโอ้โห
อืม
ตอนแรกพื้นยังไม่ระเบิดกำแพงนี่ยังมีอยู่
ค่ะ
นี่มันก็ทรุดลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไง
ค่ะ
มันก็เลยเนี่ยออกมาในสภาพ
อยากจะให้ใครเข้ามาช่วยเหลือไปพี่
มัน เราก็ไม่กล้าจะพูดว่าให้ใครเข้ามาช่วยเพราะ มันก็เยอะไง
ค่ะ
พูดถึงว่ามันทำเนี่ยมันต้องทำเยอะ
คือพี่จิรพรก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทุกวันเนี่ยเวลาที่นอนเนี่ยตัวเองกับคุณยายวัย 90 ปีเนี่ยนอนหวาดระแวงกันทุกคืน
อืมๆ
กลัวเหลือเกินว่าอยู่ๆระหว่างที่นอนเนี่ยบ้านมันจะทรุดบ้านจะพังลงมาเพิ่มอีกก็เลยอยากจะฝากอยากจะวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือกันสักนิดสักหน่อยก็ยังดีอย่างที่พี่จิรพรบอกว่าคือ
คือ อืม
ไม่รู้อ่ะไม่กล้าว่าจะไปไม่รู้จะไปขอให้ใครมาช่วยเหลือเพราะว่ามันพังเยอะเหลือเกินอ่ะ
มาตรวจสอบให้หน่อย ใช่ไหม คือดูโครงสร้างให้หน่อย
ใช่
นะฮะว่าโครงสร้างเนี่ยยังอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้แล้วต้องย้ายออกหรือยังไงเพราะ
โอ้โห
มันก็เป็นส่วนที่ต่อเติมออกไปด้วย
แล้วมันพังเยอะนะสิ
แล้วมันเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นไง
นั่นนะสิ
ใช่ไหมฮะ
แล้วตอนนี้น้ำเนี่ยมันยังลดไม่หมดไง
เออ ครับ
คือถ้าลดหมดเราก็ไม่รู้ว่าความเสียหายมันจะเพิ่มเติมอีกหรือไม่ยังไงก็
โอ้
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอยู่ที่ตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ